มหามงคลแห่งความโชคดี สำหรับใครที่ได้เห็นธูปนี้ ขอให้เปิดโชคเปิดลาภ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก จงบังเกิดเปิดทรัพย์ สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคกับโชคชะตา ขอให้มลายหายสิ้นไป ขอเจ้ากรรมนายเวรได้โปรดเปิดทางความรวย สิ่งใดที่ทุกข์ยากลำบาก ตั้งแต่ชาติใด หนไหน ภพใด หรือในชาตินี้ ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกเปิดทางให้รวยให้สำเร็จ ขอให้เลขที่เป็นมหามงคลในธูปแท่งนี้ จงเปิดทางสว่าง ขอให้เลิกจน หมดหนี้ มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ใครที่เห็นเลขแท่งนี้ หรืออธิษฐานไปพร้อมกับเลขแท่งนี้ แล้วพิมพ์คำว่าดวงดีมา ขอให้ถูกหวย ขอให้รวยรางวัลที่ 1 ขอให้เป็นคนโชคดี เป็นมหาเศรษฐีเงินหล่นทับ มีแต่ดวงรวย รวย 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 สำหรับใครที่อยากได้เลขเต็ม ติดตามเพจบ้านมหาเฮงได้ ในเวลา 2 ทุ่มครึ่งของวันที่ 31 นี้